ช่องวัยรุ่นจอไดครับ วันนี้มากับไมค์คาริงจมครับ พาผมมาปั๊มครับ มาหาเสี่ยโอครับ แต่ว่าเสี่ยโอน็อกไปแล้ว
เสี่ยโอลงเย็นครับผม
เสี่ยโอลงเย็นน็อกไปแล้ว อันนี้ผมก็เอาโซนิกมาครับ ทีนี้ก็ใส่ท่อเดิมมาครับ
ไปเซเว่นนู่นดีกว่า
กลัวตำรวจเซเว่น
เราไปหากินกัน
กินน้ำไหม
เค้นดิ
กินน้ำไหม
เค้น
แค่ไหน
เค้นดิ กูหามีดนี่
เอ้า แค้น ไม่ใช่ คนละแค้น แค้นใครอ่ะ ไปนะ ไปไหน
เดี๋ยวค่อยยกนะเว้ย
เอาเอ็มไปไหน ไหวเปล่า เฮ้ย กุญแจรถกู กุญแจรถหาย มึงจะไปเซเว่นไหน
โอ้ย
ฮะ
ข้างผ่านนี่เลย
ทางบ้านเองนะ
ต้องหยิบผมก่อน
ก็มากับเอ็มครับ นี่ นี่ เอ็มมันครับ โลดุ้งเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนโซ่สเตอร์แล้ว อันนี้ก็สนิท
ไม่ค่อยได้ขับ
โอ้ เขาสตาร์ทมือเนาะ รถเองสตาร์ทตีนเหรอ เดี๋ยว
เรา
เดี๋ยวไปเจอกันที่เซเว่นนะฮะ ถึงเซเว่นแล้ว แต่ไม่ได้เข้า เข้าโลตัสครับ ลูกสาวครับ สาว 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 ซื้ออะไรเอ้า
มีทุกอย่างครับผม มีทุกอย่าง
ไป ไป ไปซื้อ พา เรื่องพามาดูสาว พามาดูสาว จะพามาดูสาว ไม่ใช่อะไรครับ มึงจะพากูมาดูสาว ไม่ต้องพูด ซื้อ กินอะไร กินอะไร นี่ครับ เรามาอีกแล้วครับ ไปครับ ไปครับ ไป อะไร ไปคือ ไปซื้อยืดธรรมดา ซื้อน้ำครับ เฮ้ย แมวเราเบียร์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่กินเหล้านะครับผม
กินแต่น้ำท่อมนะ
เฮ้ย อันนี้อะไรวะ
ไม่รู้
อ๋อ นี่
เฮ้ย มันบีบไม่ได้ บีบไม่ได้ บีบไม่ได้ ไปหาเล่น เฮ้ย ลูกหลุดของเขาแล้ว มึงกินอะไร ซื้อน้ำนี่ มึงมาซื้อเนื้ออะไร
ฮะ
มึงกินน้ำไหม ตอนนี้มันก็พามาแซวสาวโลตัสนะครับ <laughs> เจแนนไม่อยู่ เจแนนไม่อยู่นะ ไปจ้า
ว่าเจแนนด่ากูอยู่ เอาน้ำอะไร มึงจะเอาน้ำอะไร
กูเอาอิชิตัน
กรีนทีนะครับผม
ไหนวะ 20 บาทอยู่ไหนวะ นี่ นี่ 18 บาท ไอ้เหี้ย แพงที่ไหน นี่ กินน้ำนี่ครับ
เฮ้ย 28 ไอ้สัส
โฆษณาต้องเข้าแล้ว
เฮ้ย สองอัน 28 ไอ้เหี้ย
สองอัน 28
นี่ไง
ไป ไปไกล ไปแล้ว เหี้ย ไป
เดี๋ยวก็จะไป
ไปเดินไปดิ
ถามแม่งคนละครึ่ง สแกนกับไปดูด้วย
สแกนได้ไหม เป็นเวลา3 ทุ่มนะครับเขาก็เตรียมของ
เดี๋ยว ให้มึงจะสต็อปไปก่อนก็ได้เนาะ
เนี่ยอาหารทะเลทำไม
เนี่ย
มันทำอะไรไม่รู้เรื่องเลยพังแล้วไป
อาหารทะเลคือ
จ่ายตังค์
หมูปลาวาฬครับผม
หูประวาน ไม่มี
เฮ้ยไม่มีนู่นหมูปลาวาฬอยู่นู่น
ไม่ใช่ <laughs> ไปไปไป จ่ายตังค์ดีกว่าไป
หนึ่งสองสองสอง ไหมพอไหม
ได้อยู่ ซื้อเลย
พอครับผม
ได้อยู่พอแล้วกินกินกินอะไรเยอะ นี่เราก็อยู่โลตัสนะครับโลตัสตรงข้ามเซเว่น บางทีพนักงานโคตรสวยเลยแต่ว่าเขาไปจัดเรียงสินค้าทางอื่นแล้ว มาเร็ว จ่ายตังค์แล้ว จ่ายตังค์แล้ว <laughs> เดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวไปดู โอเคครับ ได้อะไรบ้าง ได้อะไรไป
ก็ ได้ทุกอย่างครับผม
ไอ้เหี้ยยังสวยผมก็จัดเรียงสินค้าสวยมากครับ มาแค่นี้มาดูเขาเฉยๆ
ไม่ใช่แหละ
มาซื้อน้ำแค่นี้เพื่อจะมาดู สาว
ไม่ใช่แหละมึงพาเข้ากูจะเข้าเซเว่นไง
ก็ดี ไม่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 
ไปเซเว่นไหมไปเซเว่นไหมเอาไปเดินเลยเออไปเลย
เอา ทำไมเอาเร็ว ทีนี้กลับบ้านทีนี้โอเคครับสวัสดีก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายฝากติดตามช่อง
ขอตัวลานะครับผม ฝากติดตามแมคคานิกจมเลยครับผม
แล้วก็วัยรุ่นจะได้นะครับไปแล้วบ๊ายบาย